หลังจากที่ข่าวสามมิตินำเสนอพิรุธกรณีการประกาศขายที่ดินขององค์การอุตสาหกรรมห้องเย็นสาขาขอนแก่นพร้อมทรัพย์สินมูลค่าทรัพย์สินนะครับประมาณรวมที่ดิน150 ล้านบาทโดยที่ไม่ปรากฏทรัพย์สินเหลืออยู่ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและระบุว่าคณะกรรมการชำระบัญชีที่รับผิดชอบต้องเร่งสรุปรายละเอียด หลังจากที่ยืดเยื้อมาถึง 14 ปี คุณมนตรีอุดมพงศ์มีความคืบหน้าครับ
คณะกรรมการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดิน 32 ไร่ริมถนนมิตรภาพตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นหลังจากคณะกรรมการชำระบัญชีที่รับผิดชอบสะสางบัญชีขององค์การอุตสาหกรรมห้องเย็นตั้งราคาขายที่ดินพร้อมทรัพย์สิน 150 ล้านบาทจากการที่มีผู้ยื่นเสนอซื้อแต่ในที่ดังกล่าวไม่เหลืออาคารหรือทรัพย์สินใดๆจึงถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีการลักลอบขายทรัพย์สินทางราชการหรือแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จหรือไม่
จ่ายค่าจ่าย
นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสรักษาการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งเขาตรวจสอบและพบชาวบ้านที่เข้ามาทำกินในที่ดินได้สอบถามรายละเอียดจึงทราบว่าผู้อำนวยการคนเก่าให้เช่าโดยไม่ได้จ่ายเงินเข้ารัฐและหลังจากนั้นก็ไม่มีผู้แสดงตัวเป็นเจ้าของส่วนอาคารต่างๆถูกทุบเอาเหล็กไปขายหมดแล้ว
ถ้าผู้จัดการ ตัว
ไอ้ตรงนี้มันมีอาคารอยู่หลังหนึ่งมันหายไปไหน
มันอาคารอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าเขามาทุบอะไรนี่แหละตอนนั้นเขายังไม่บอกให้ผมดูเลย
อ๋อ
เพราะมันเป็นห้องเย็น
มีคนมาทุบไป
ลักกลับมาลักเล็กขโมยน้อยทุกคืนเลยแล้วตำรวจก็จับไป ผมก็ช่วยจับแต่ไม่มีเจ้าทุกข์มาร้องเรียนเขาเลยปล่อย
อ๋อ ที่เราช่วยจับเพราะว่าเราอยู่
ข่าวสามมิติสอบถามกรณีการชำระบัญชีองค์การอุตสาหกรรมห้องเย็นที่เป็นเงินภาษีของประชาชนซึ่งรักษาการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินยอมรับว่าการชำระบัญชีไม่คืบหน้าจึงย้ำให้เร่งตรวจสอบโดยเฉพาะกรณีประกาศขายที่ระบุว่ามีทรัพย์สินหลงเหลืออยู่
เท่าที่ตรวจสอบมาในเบื้องต้นบอกว่าตอนที่ประกาศขายเนี่ยยังยืนยันว่าณวันที่ประกาศขายประมาณเมื่อปี 42 ครั้งแรกๆนะครับ เห็นว่ายังมีทรัพย์สินอยู่ในติดอยู่ในประกาศขายซึ่งอันนี้โดยข้อเท็จจริงนี่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะว่าณวันที่ประกาศขายเนี่ยทรัพย์สินยังมีอยู่จริงหรือเปล่านะอันนี้อาจจะต้องไปสอบถามกับคนที่จะมาซื้อในขณะนั้นนะว่าตอนจะมาซื้อขณะนั้นเนี่ย อาคารที่ว่ามีอยู่ติดกับที่ดินเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะซึ่งอันนี้อาจจะยังพอหาร่องรอยได้แต่เนื่องจากว่าการชำระบัญชีเนี่ยเป็นเวลาตั้ง14 ปีค่อนข้างยาวนานนะผมคิดว่าปัญหาเร่งด่วนในเฉพาะหน้าเนี่ยคือเราต้องรักษาประโยชน์ทางราชการไว้ก่อนนะการที่เรายิ่งทำให้ช้าเพียงใดเนี่ยโอกาสที่มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินของราชการเนี่ยมันจะสูญเสียหรือเสียหายเนี่ยมันก็มี
ส่วนข้อสงสัยว่ามติของคณะกรรมการชำระบัญชีไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะตัวแทนจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินลาออกไปนั้นนายพิสิทธิ์ยอมรับว่าเป็นปัญหาทางกฎหมายที่ต้องวินิจฉัยแต่เห็นว่างานอื่นๆยังคงเดินหน้าต่อไปได้ องค์การอุตสาหกรรมห้องเย็นสาขาขอนแก่นเป็นหนึ่งในหลายองค์การที่ถูกยุบเลิกไป แม้ว่าสาขาอื่นๆจะถูกขายทรัพย์สินไปแล้ว แต่สาขาขอนแก่นยังคงเป็นปัญหาทั้งเรื่องบัญชีและทรัพย์สินทำให้คณะกรรมการชำระบัญชีจะเสนอแนวทางโอนที่ดินนี้เพื่อใช้หนี้แก่กระทรวงการคลัง มนตรีอุดมพงศ์ข่าวสามมิติรายงาน